พัดเสามาบ่ได้
อิหยังไงแยกซี่นะช่องนั้นช่องหยังช่องหยังบอกรู้รายงานตัวรู้
จะได้ จะได้รสชาติ บอกรสชาติแบบ
บ่
มันเป็น
เอาสังสรรค์เลยบ่
เออเขาเรียกว่านักชิมนะ
อ๋อ
เออนักชิมมันออกเรียก
ว่ากันไป
ว่ากัน
<laughs>
โอ้โหนะ
รสชาติเป็นยังไงลองชิมมาหน่อยกับแบบรีวิวแบบรีวิวเหลาเนี่ย
อ๋อรสชาติบ่ บ่อยากจะบอกใผ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเขาสิเลียนแบบเลย
เออ
บ่อยากจะบอกใผว่ารสชาติมันดีหรือบ่ดี ต้องแบบนี้ต้องพิสูจน์เอาเองนะ
เอ
ว่า
จังสิฮู้
อ
ต้อง
โอ้ยเบามันเข้าถึงรสชาติเลยเนาะ
คันบอกไปห้ามเลียนแบบเลยพี่น้องนะ
เออ
ว่า มันเป็นจังไดรสชาติต้องไปชิมรสกันเองอะจังสิฮู้สึกอะ <laughs>
แก้วแก้ว